สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ ที่ทุกคนเห็นอยู่ด้านหน้านี้คือโหระพาไทยที่เราชำ 1 อาทิตย์ แล้วงามขนาดนี้ รู้ไหมว่าเราใช้อะไรรด แล้วก็มีปุ๋ยไหม มันก็จะมีปุ๋ยเดิมอะที่อยู่ในดินนะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ขอลดกล้องลงมาเนาะ จะเป็นหอม นี่นะคะทุกคนนะ ตะมุตะมิเลย หอมเนี้ยเราก็ซื้อมาจากตลาด แล้วเราก็ตัด แล้วเราก็นำมาชำ เรารดน้ำด้วยน้ำซาวข้าว วันไหนที่เราหุงข้าว เราก็จะเก็บน้ำซาวข้าวไว้รด แล้วเราก็จะเปลี่ยนน้ำทุก 2 วันถึง 3 วัน เพราะว่าน้ำเนี่ยมันจะทำให้เน่า น้ำซาวข้าวอะเนาะ จะทำให้กลิ่นในบ้านเหม็น แล้วเราจะต้องเปลี่ยนน้ำออก แล้วก็น้ำที่เราลดลงไป มันก็จะลงไปในกระถาง กระถางของเราจะเป็นกระถางแบบกระถางมีรูแล้วซ้อนกันกับกระถางไม่มีรูนะคะ เพื่อรองน้ำไม่ให้มันรกในบ้าน หกในบ้านเนาะ แล้วทีเนี้ยเราจะบอกวิธีนะ ผักที่สามารถปลูกได้ชำได้ในหน้าหนาว หน้าหิมะ เพราะว่าหิมะค่อนข้างที่จะยาวนาน รู้สึกว่า 3 เดือนนะทุกคน ถ้าใครอยากกินผักที่สามารถทนหนาว โดนแดดได้รำไร สามารถเจริญเติบโต และเจริญเติบโตไว เดี๋ยวเราจะบอกเทคนิคนะคะ ก็จะเป็นหอม คะน้า แล้วก็จะเป็นโหระพา แล้วก็จะเป็นแมงลักนะ เป็นผักชีลาว ผักชีไทย พวกที่แบบผักกาดที่ทนความหนาวนะ ตัวเนี้ยปุ๋ยนะ มีในตลาดทุกคนไปซื้อมาใส่เพื่อให้มันเจริญเติบโตไว เพื่อให้เราได้กินไว ตัวนี้เนาะ ถ้ามันโดนปุ๋ยแล้วมันจะเจริญเติบโตไวภายในอาทิตย์หนึ่งนะ แล้วเราจะได้กินภายใน 10 วันหรือถึง 2 อาทิตย์นะ อันนี้เราทดลองมาแล้วนะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าเรายุ่งมาก เราไม่สามารถที่จะปลูกได้ทันอะไรได้ทัน เพราะว่าเรามัวแต่ยุ่งกับเรื่องทำขัดพรมนะ แล้วก็สามีชวนย้ายบ้านอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องนะ เป็นอะไรที่ไม่จบไม่สิ้นสักทีนะ ตรงเนี้ยเราก็เลยไม่มีโอกาสได้เพาะชำนะ พอหลังจากนั้นเรามีความรู้สึกว่า เราไม่ค่อยแฮปปี้ กับข่าวที่เราได้รับมานะ ไม่ว่าจะเป็นทางบ้านทางไทยเรื่องลูก หรือไม่ว่าจะเป็นทางในอเมริกาเนาะเรามีความรู้สึกแบบว่ามันกดดันยังไงไม่รู้เราเลยหาปลูกผัก เป็นที่ระบาย ออกตรงนี้นะคะอ่ะเราอยากจะแนะนำทุกคนว่า ผักเนี้ย เราสามารถปลูกได้เพาะชำได้คนที่แบบ ปลูกผักไม่เก่งอะไรไม่เก่งลองทำนะคะ ทุกคนลองซื้อหอมตลาดมาแล้วก็มาตัด นะแล้วก็แช่น้ำไว้หนึ่งคืนตัดราก แล้วก็นำมาชำในดินแบบนี้นะคะรดน้ำหอมต้องการน้ำ ทุกวันหรือวันเว้นวันก็ได้ไม่ต้องเยอะ แล้วก็โดนแดดขอบหน้าต่างพอลำไรลำไร นะไม่ต้องโดนแดดเยอะไม่ต้องยกออกไป ตั้งไว้ขอบหน้าต่าง เพียงแค่เรารดน้ำวันเว้นวันแล้วเปลี่ยนน้ำให้เขา เพราะว่าน้ำมันจะเหม็นเน่าแค่นั้นเองเนาะบางทีเราลดไปแล้วน้ำมันล้นขึ้นมาเราไม่รู้นะคะ แต่ถ้าวันเว้นวันกำลังดีนะทุกคนแล้วตั้งไว้ขอบซิงค์อย่างเงี้ย ขอบอ่างหรือว่าตรงไหนก็ได้ที่เราสามารถรดน้ำได้สะดวกแล้วมันโดนแดดเราไม่ต้องยกไปไหนอย่างเงี้ย นะสำหรับหอมไม่เรื่องมาก แล้วก็คะน้าก็ไม่เรื่องมากนะแล้วก็จะเป็นผักชีลาวไม่เรื่องมากเลยนะตั้งไว้ตรงไหนฉันก็สามารถเจริญเติบโตได้ ถ้าเรามีปุ๋ยใส่นะทุกคน ได้กินไวค่ะ10 วันถึง2 อาทิตย์ ทุกคนได้กินแน่นอนนะคะ ได้ตัดกิน ได้ตัดทำกับข้าวเนาะแล้วสำหรับ แมงลักของเรานี้นะคะ ทุกคนไปตลาดเอเชียค่ะ ไปซื้อมา แล้วก็ นำมาแช่น้ำไว้ สัก 5 วันถึงอาทิตย์หนึ่ง ก่อนที่ทุกคนจะเอาไปชำ แล้วมันจะออกราก ในการที่เราแช่น้ำเนาะ เราจะนำกระดาษทิชชู่รองไว้ด้านล่างนะ แล้วเราก็ใส่น้ำ ไปครึ่งหนึ่งของ โหระพานะ แล้วมันก็จะดูดน้ำมันก็จะเลิน งอกงามใบมันก็จะออกมาล้อมๆแหลมๆนะ ลักษณะอย่างนี้เราสามารถนำไปลงชำได้เลยนะ เราไม่ต้องรอให้รากมันออกนะทุกคน พอมันเริ่มมีใบแบบนี้ออกตามกิ่งนะ เราสามารถนำไปลงชำพอเรานำไปลงชำเดี๋ยวรากมันก็จะออกมา พอรากมันออกมา มันก็จะเป็นใบแบบนี้ทุกคน นี่คือ1อาทิตย์ที่เราชำลงไปกับดินนะ มันก็จะออกมาแบบนี้เลย ถามว่ารากมันออกทุกอันไหม ไม่นะคะ ไม่ได้ออกทุกกิ่งนะทุกคน มันไม่ได้ออกทุกกิ่ง แต่ว่า เราใช้ในการปักชำแบบนี้ พอมันลงดินปุ๊บ เดี๋ยวมันก็จะมีราก มันก็จะได้ไชหาอาหาร อ่ะตัวนี้เดี๋ยวรากมันก็จะออกมานะรดน้ำด้วยน้ำซาวข้าว ใบสวยเลยค่ะ ออกมางามมาก เราไม่ได้ไปซื้อปุ๋ยมาใส่นะ ถ้าเราซื้อปุ๋ยมาใส่ โอ้โห ยิ่งงามไวนะ ยิ่งจะได้เด็ดกินไว แต่ว่าเราแค่แบบเอามาหล่อเลี้ยงเรา <laughs> ให้เราแบบมุมความสุขให้เห็นแบบเอ้ยมันแตกใบออกนะ มันมีความสุขนะ แล้วตัวเนี้ยมันก็จะออกดอกนะทุกคน เห็นไหม มันกำลังออกดอก มันก็จะโดนแดดจากหน้าต่างเข้ามาแบบลำไรลำไรช่วงบ่าย 2บ่าย 3มันก็จะได้โดนแดดนะคะก็คือโดนไม่เยอะ แล้วก็หอมเนี่ยเราก็จะไปตั้งขอบหน้าต่างเนาะเออมันก็จะโดนแดด มันจะได้รับแสงแดด แสงแดดคือวิตามินให้กับเขานะก็เหมือนเราเนี่ยแหละทุกคนเขาก็มีชีวิตเหมือนเราเนี่ยแหละ แต่ว่าเขาคือผักให้เราได้กินนะเขาเป็นวีจีนะคะเนี่ยเห็นไหมงามนะคะทุกคนงามมากเนี่ยโดนน้ำซาวข้าวงาม เรายังแบบโอ้โหนะคนที่ปลูกผักไม่เก่งลองทำนะทุกคนอพอเราเริ่มนับจากหนึ่งสองสามสี่เราเริ่มทำเป็นละ เราเริ่มรู้เทคนิคละนะเราเริ่มรู้ว่าทำยังไงนะคะ เปลี่ยนน้ำให้เขาเนาะก็กระถางเราก็ใช้กระถางสองกระถางนะกระถางหนึ่งมีรูกระถางหนึ่งไม่มีรูเพื่อรองน้ำแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำ2-3วันพอนะเออทำแบบนี้รดน้ำวันเว้นวันนะไม่ต้องรดทุกวันก็ได้รดน้ำวันเว้นวัน แต่ของเราเนี่ยเรารดทุกวันเพราะว่าน้ำมันหยดจากซิงค์นะทุกคน เราก็เลยหาไอเดียว่าเราจะทำยังไงดี น้ำมันหยดจากซิงค์แล้วเจ้าของบ้านไม่ยอมส่งช่างมาซ่อมให้เรา แล้วเราจะใช้น้ำยังไงให้มันเป็นประโยชน์ <laughs> เออ นะ เราก็ลอง เราก็ใช้เหยือกใหญ่ ๆ มาลอง น้ำที่เราลองเราก็นำไปต้มเป็นน้ำกินมั่ง ไปกรองเป็นน้ำกินมั่ง แล้วก็น้ำที่เราลองมาเราก็รดน้ำผักของเราทุกวันมันจะได้ประโยชน์ดีกว่าไหม ดีกว่าเราสูนน้ำจากซิงค์ไปเปล่าๆ รู้ไหมว่าจากน้ำหยดเดือนหนึ่งเราจ่ายประมาณ 10 unit เลยนะ unit ละ1ดอลเออทุกคนเราคิดคำนวณกันแล้ว เพราะว่าต่อเดือนที่เราใช้ก่อนที่ว่าซิงค์มันจะมีปัญหาคือว่ามันราคาเท่านี้ แต่พอซิงค์มันมีปัญหาปุ๊บ มันเพิ่มขึ้นมาอีก10นะ <laughs> เราก็เลยคิดยังไงดีว่า เราก็เลยเริ่มมาชำผัก เริ่มมาหาความสุขเล็กๆน้อยๆพ่อแม่พี่น้องนะ เอาละค่ะ วันนี้เราก็มาแชร์เทคนิคในการชำกิ่งโหระพา แบบง่ายๆนะ บอกเทคนิค แล้วก็ต้นหอมด้วย ขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์ทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจเราเสมอมานะคะ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับผักของเราที่เราชำแล้วนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง นำไปทำแล้วมันเกิดประโยชน์ได้จริงเนาะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายจ้า